สาธุจ้าพระคุณ ขอให้ออเดอร์เนี้ยได้ห้าดาว จะได้โบนัสกับเขาบ้าง
นี่แกขับรถภาษาอะไรของแกเนี่ยฮะ ไม่มีใบขับขี่หรือไงขับอย่างเงี้ยไม่กลัวตายเหรอ
ขอโทษค่ะ
แล้วถ้ารถฉันเป็นอะไรขึ้นมาแกมีปัญญาจ่ายไหมเป็นแค่แก๊ปเนี่ย
ขอโทษด้วยค่ะ พอดีรีบไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าค่ะ กลัวไม่ทัน
คราวหน้ายังฉันเจอแกอีกนะฉันเอาเรื่องแกจริงๆแน่ โอ้ย
มาแล้วค่ะ
ทำไมมาช้าขนาดนี้
ขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
นี่อะไรเนี่ย แกทำถุงก๋วยเตี๋ยวฉันแตกเหรอ แบบเนี้ยฉันไม่กินหรอกนะ เอาไป แล้วฉันจะคอมเพลนแกแน่
โอ๊ย ถุงก๋วยเตี๋ยวก็มาแตก อย่างนี้ก็โดนรีวิวแย่ๆอีกแล้ววะดิ เซ็งอะ เจ๊
อะไรอีกล่ะ
น้ำซุปหกหมดเลยเนี่ย เจ๊เห็นไหม
ร้านเจ๊แพ็คมัดถุงอย่างดีเลยมันจะหกได้ยังไงเป็นไปไม่ได้
ก็เป็นไปแล้วเจ๊ดูสิ ว่าฉันเสียหายอะเจ๊ เงินก็ไม่ได้ แถมโดนรีวิวแย่ๆอีก เจ๊จ่ายค่าเสียหายฉันมาเลย
เดี๋ยวนะ นี่ไงคำร้องเรียนนะเขาก็บอกว่าเธอเป็นคนทำหก ขับรถเร็วเกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ความผิดฉันสักหน่อย ความผิดร้านเจนั่นแหละ เอาตังค์มาเลย
ได้ยังไงกันน่ะแบบนี้ก็มีด้วย อืมเอาไปแล้วก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องมาคืนนะ เอาไปกินเลย
ขอบคุณจ้า เลี้ยวนี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เก้าอี้อยู่ตรงนี้นะ เจ๊จ้า สั่งก๋วยเตี๋ยวหน่อยจ้า
รับอะไรดีจ๊ะ
เอาหมี่แห้งสองชามจ้ะ
จ้ะ
นี่พี่ หนูไปตักน้ำดื่มก่อนนะ
จ้ะ
เจ๊จ๊ะ แต่กี้ที่ฉันสั่งก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยอะจ้ะ ฉันขอเปลี่ยนเป็นถ้วยเดียว แล้วก็น้ำซุปที่แถมฟรีฉันขอถ้วยใหญ่ๆเลยได้ไหมจ๊ะ
ก็ได้จ้ะ
ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณจ้ะเจ๊ นี่ช้อนอยู่ตรงนี้นะ สั่งก๋วยเตี๋ยวมาให้ อันนี้ตะเกียบ
แถมน้ำซุปให้อีกถ้วยหนึ่งจ้ะ
พี่บอลรู้ไหมวันนี้อ่ะหนูไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้ามาโดนหักคะแนนรีวิวด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็น้ำซุปที่หนูจะไปส่งลูกค้าหกหมดเลยอ่ะ เออว่าแต่พี่ไปหาหมอวันไหนนะ
พรุ่งนี้นะจ๊ะ
พรุ่งนี้เหรอ นี่พี่บอล เดี๋ยววันนี้หนูจะไปช่วยร้านคาราโอเกะของพี่เกมนะ
ไม่เหนื่อยเหรอ พักบ้างสิ ทำงานติดกันเป็นเดือนๆแล้ว ไม่พักบ้างเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกหนูว่าแข็งแรง พี่อยากกินเยอะๆนะ ออเดอร์เข้าพี่กินก๋วยเตี๋ยวรอหนูอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวหนูมา
จ้า ขับรถให้ดีล่ะ
เจ๊จ้าหนูมาเอาออเดอร์จ้า
ได้ละจ้ะ
ทำไมได้เร็วจังล่ะจ้าเจ๊
รับไปเถอะเดี๋ยวก็ไปส่งไม่ทันหรอกโดนหักคะแนนเอา
เออ พิกัดมันอยู่ตรงนี้นี่ เจ๊ ทำไมพิกัดมันอยู่ร้านนี้ล่ะเจ๊ก็อยู่ร้านนี้ไม่ใช่หรอเจ๊จะสั่งก๋วยเตี๋ยวไปทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิ ทำไมพี่แกะมาอยู่ร้านนี้ล่ะ เดี๋ยวเจ๊ กดปิดจบงานให้นะจ๊ะ เรียบร้อยละ
โหเจ๊ ให้หนูห้าดาวเลยเหรอขอบคุณเจ๊มากนะคะ อันนี้ค่าก๋วยเตี๋ยวหนูค่ะ
มื้อนี้เจ๊เลี้ยงแล้วกันนะจ๊ะ ไม่คิดตังค์หรอก เจ๊ให้กินฟรีจ้ะ
ขอบคุณเจ๊มากเลยนะคะ
แล้วตอนเย็นไม่ต้องไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะแล้วนะ เจ๊อยากจะให้มาช่วยงานที่ร้าน พอดีว่าเด็กเสิร์ฟลาไปต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งไม่มีคนช่วยเลย
ขอบคุณเจ๊มากนะจ๊ะ ฉันก็ไม่ได้อยากไปทำงานร้านคาราโอเกะบ้านนั่นหรอก เสียงก็ดังโหวกเวกโวยวายฉันไม่ชอบอะเจ๊
เดี๋ยวนะจ๊ะ เจ๊ให้เงินบอกล่วงหน้าไว้ รับไว้สิ ไม่ต้องงงหรอก ก็จะพาพี่ไปหาหมอไม่ใช่หรอ รับไว้ซะ
เจ๊ ขอบคุณเจ๊มากนะจ๊ะ ใจดีจังเลยอะ
นี่นะไปเลย ไปอย่าขอทานทำทีมาขอกินข้าวฟรีแล้วให้ฉันยึดบัตรเครดิตเนี่ยนะ
เออคุณคะ ฉันมีแค่บัตรใบนี้ใบเดียวจริงๆนะคะ ถ้าคุณจะกรุณาให้ฉันกินข้าวก่อน แล้ววันหลังเนี่ย ฉันจะเอาเงินมาไถ่บัตรคืนได้ไหมคะ
โอ๊ยใครเขาจะเชื่อแกฮะยายขอทานดูสภาพแกด้วยจะมีบัตรเครดิตได้ยังไงไปขโมยใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วถ้าเจ้าของบัตรอะตัวจริงเอาตำรวจมาจับฉันล่ะฉันก็รับของโจรเลยสิฉันซวยนะ
เออคุณเชื่อฉันเถอะนะคะ ฉันพูดความจริงค่ะ แล้วตอนนี้ฉันก็หิวข้าวมากด้วยอะ
โอ๊ยฉันไม่เชื่อแกรีบไปเลยนะก่อนที่ฉันจะเอาผักฟาดแกไปเอาไว้สิโอ๊ยสกปรกไปไป
เดี๋ยวใจเย็นเจ๊เจ๊ใจเย็น อย่าไล่เขาไปเลยครับ ให้เขากินข้าวเถอะเดี๋ยวผมจ่ายให้เอง
นี่คุณคุณจะไปช่วยมันทำไมฮะดูสภาพมันสิฉันจะบอกให้นะสมัยเนี้ยนักต้มตุ๋นอะเอาวิธีแปลกๆอะมาหลอกใช้กันนะ
ผมก็บอกเจ๊แล้วไงว่าเดี๋ยวผมจ่ายเองแล้วเจ๊นั่นแหละเอาซุปไปสาดเขาทำไมเนี่ย
เอ้าใครใช้ให้มันมายืนเกะกะหน้าร้านใช่เหรอฮะงั้นจานเนี้ยฉันคิดหนึ่งร้อย
เอ้าเจ๊ปกติมันห้าสิบเองไม่ใช่หรอ
เอ้าอันนี้เคสพิเศษจ้าก็ดูสภาพมันสิสองมุมสกปรกขนาดเนี้ยถ้าลูกค้ามาเห็นอะแล้วไม่กล้าเข้าร้านจะทำไงฮะหนึ่งร้อยจะเอาไหม
เออเออเออเจ๊ร้อยก็ร้อย ไปครับคุณ นั่งกินข้าวเถอะครับ
เออ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือฉัน คือฉันหิวมากจริงๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเข้าใจดีว่าความหิวมันเป็นยังไงผมเองก็เคยไม่มีกินมาก่อน
งั้นฉันไปนั่งตรงนู้นดีกว่าค่ะ นั่งตรงนี้คงไม่เหมาะ เนื้อตัวสกปรกมอมแมมอะค่ะ
นี่ ดีนี่นางขอทานนั่งตรงเนี้ยดีแล้วเจียมตัวดีอ่ะเอาไป
คุณครับ ลุกเถอะครับ นั่งกินตรงนี้มันไม่สะดวกหรอกครับมานั่งกินบนโต๊ะด้วยกัน
เออแต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกครับมามาเถอะนะ นั่งกินบนโต๊ะด้วยกันครับ ไม่ต้องรีบกินนะครับเดี๋ยวติดคอ อิ่มไหมครับคุณเอาอีกจานไหม
อืมพอแล้วค่ะ ฉันกินหมดไปสองจานเลย <laughs> แต่ขอบคุณคุณมากๆอีกครั้งนะคะ ที่ช่วยเหลือฉัน และก็ไม่รังเกียจฉันอีก
ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมเคยลำบากมาก่อนข้าวจะกินเนี่ยผมยังไม่มีเลย ว่าแต่คุณอย่าเอาบัตรคนอื่นมาอ้างแบบนี้อีกนะครับมันเสี่ยงจะโดนตำรวจจับเอา
งั้น คุณเก็บไว้แทนฉันไหมคะ
เอาสิครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ คุณจะได้ไม่ต้องเอาไปหลอกคนอื่นอีก แล้วถ้าคราวหลังคุณหิวอีกเนี่ย มากินที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายเงินไว้ให้
ขอบคุณนะคะ
มาอีกแล้วอย่าขอทาน นี่แกไม่รู้จักทำมาหากินหรือไงฮะ อ่านี่ไปเอาแก้ว ไปขอทานเอาเงินมาจ่ายค่าข้าวด้วยตัวเองก็ยังดีนะไม่ใช่ให้คนอื่นมาจ่ายให้แบบนี้
คุณผู้ชายจ่ายเงินให้ฉันทุกวันเลยเหรอคะ
ก็ใช่ไงจ่ายให้วันละร้อยเลยนะอาทิตย์หนึ่งก็เจ็ดร้อยแล้วเนี่ย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมจะมาช่วยคนจรจัดแบบแกทำไมก็ไม่รู้แกอีแค่ทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเงินเดือนจะสักเท่าไหร่เชียววันนี้จะกินอะไร รีบบอกมาเหม็นขี้หน้า
ฉันฝากจดหมายนี้ให้กับคุณผู้ชายได้ไหมคะ
เออ เอ้าวันนี้ไม่กินเหรอ
เฮ้ยเฮดเกิดเรื่องแล้วว่ะคนงานอ่ะมันขโมยของของพวกเราไปหมดเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยเราจะเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่ไหนทำงานดีแล้ววะ เงินก็ไม่มีด้วยอ่ะ
เอาไงดีอะ งั้นแกไปขอเบิกจากนายจ้างมาก่อนได้ปะวะ
โหจะบ้าเหรอเฮดเราเพิ่งเบิกใช้ไปเองนะเว้ย แล้วอีกอย่างเนี่ยงานเขาก็เร่งมาแล้วด้วยอ่ะยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
แล้วฉันจะไปรู้เหรอวะ ฉันก็มีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวอะแกนั่นแหละมีหน้าที่ประสานงานอะ
ทำยังไงดีวะ เงินที่เบิกมาก็ใกล้จะหมดแล้ว
ถึงคุณเฮด ฉันขอบคุณที่คุณช่วยเหลือฉันมาตลอด ฉันอยากตอบแทนคุณบ้าง บัตรที่ฉันให้คุณไป มีวงเงินอยู่ห้าแสนบาท คุณไปกดออกมาได้เลยนะคะ รหัสฉันแนบมากับจดหมายนี้
นี่มันอะไรกัน
เฮ้ยไอเฮดไอเฮด นั่นมันคุณบัวคนสวยกับเลขาเขานี่
แกรู้จักเขาด้วยเหรอวะ
โหรู้จักสิวะคุณบัวเนี่ยเขาเป็นนักเขียนนวนิยายชื่อดังและที่สำคัญนะเว้ยพ่อของเขาอ่ะเป็นเจ้านายพวกเรา
งั้นเหรอ
เออ
แล้วทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆหน้าเขาจังเลยอะ
คนสวยทั้งสองจะไปไหนจ๊ะกินอาหารตามสั่งก่อนไหมจ๊ะอร่อยนะร้านเจเจอ่ะ
คุณเฮดคะ คุณจำฉันได้ไหมคะ
คุณ คุณคือผู้หญิงที่จ่ายค่าข้าวด้วยบัตรเครดิตนี่
ใช่ค่ะ
แล้วคุณจำฉันได้ไหมคะ
ผมจำคุณได้ครับ
พี่คะ วันนี้ทั้งวันหนูยังไม่ได้กินอะไรเลยอะค่ะ หนูขอ
อ๋อ ยังไม่ได้กินอะไรเลยเหรอครับ งั้นเชิญนั่งก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมจัดการเองไม่ต้องเกรงใจนะ เจ๊ เอาเหมือนเดิมอีกหนึ่ง
โอ้ยพ่อคุณ คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์หรือไง ช่วยแต่คนเล่ร่อนขอทานนั่นแหละไปช่วยมันทำไมไม่ต้องช่วย
ไม่ต้องเกรงใจนะ ถ้าคุณไม่อิ่มเนี่ยสั่งเพิ่มได้เลย
นี่คุณบัวรู้จักกับเพื่อนผมด้วยเหรอครับ
รู้จักสิคะ เขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจทำให้ฉันเขียนนวนิยายเรื่องสั้น จนได้รับรางวัลเลยนะ ที่ฉันมาที่นี่วันนี้ก็เพื่อที่จะมาขอบคุณเขานั่นแหละค่ะ
ไอ้นวนิยายเรื่องสั้นอะไรเนี่ยมันคืออะไรเหรอจ๊ะ
คือฉันอะปลอมตัวเป็นคนยากไร้ มีบัตรเครดิตแค่ใบเดียว ฉันอยากจะรู้ว่าคนทั่วไปเนี่ย เขาจะเชื่อถือคนที่แต่งตัวยากไร้ไม่มีอันจะกินหรือเปล่า
ส่วนฉันเนี่ยเป็นเลขาของคุณบัว และฉันเนี่ยก็ได้ปลอมตัวมาเป็นขอทานเช่นกัน เพื่อที่จะมาทดสอบว่าคุณเนี่ยเป็นคนดี จากเนื้อแท้จริงหรือเปล่า
คือคือเจ๊ขอโทษนะ ก็ใครมันจะไปเชื่อได้ล่ะ คนจนอ่ะมันจะไปมีบัตรเครดิตได้ยังไง ไม่มีหรอกจ้ะไม่มีหรอกเรื่องจริงอ่ะไม่มี
แต่ฉันก็ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้ฉันเขียนถึงคุณเป็นหนึ่งในตัวละครนวนิยายของฉัน
เออ คุณบัวครับ นี่บัตรของคุณครับ เงินข้างในยังอยู่ครบเลยนะครับ ผมไม่ได้แตะต้องเลยสักนิด
เฮ้ย เดี๋ยวนะไอ้เฮดนี่คือบัตรที่แกให้ฉันเอาไปเช็คเงินนี่ แต่แกก็ไม่กดออกมาใช้ อย่าบอกนะว่านี่คือบัตรของคุณบัว คุณบัว คุณรู้ไหมครับ ไอ้เฮดเพื่อนผมเนี่ย ถึงมันจะลำบากมากแค่ไหนอะแต่มันก็ไม่แตะต้องเงินคุณแม้แต่บาทเดียวอะ
คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ ดีอย่างที่ฉันไม่เคยเจอมาก่อน ฉันขอร้องคุณเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ได้สิครับ
คือในเมื่อคุณไม่รับเงินของฉัน งั้นฉันจะให้คุณพ่อเนี่ยรับคุณเข้าทำงานในบริษัท เพื่อเป็นการตอบแทนในความดีของคุณดีไหมคะ
เฮ้ย ดีแล้วเว้ยเฮด แกก็รู้ว่าบริษัทก่อสร้างของพ่อคุณบัวเนี่ย เป็นบริษัทก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
เฮ้ย ผมขอบคุณมากเลยนะครับคุณบัว แต่ว่าผมคงรับไว้ไม่ได้หรอกครับ ผมกับเพื่อนเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกัน ผมคงทิ้งเพื่อนผมไปไม่ได้หรอกครับ
คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ ฉันมองคุณไม่ผิดเลย งั้นก็ รับเพื่อนของคุณเนี่ยเข้าเป็นพนักงานด้วยอีกคนเลยค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณบัว
นี่แหละค่ะ คนทำดีเนี่ยก็ย่อมได้รับสิ่งดีๆตอบแทน ถึงแม้ว่าคุณบัวเนี่ยเขาจะรู้ดีค่ะว่าคุณเนี่ยทำดีโดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร แต่ว่าที่คุณบัวเขามอบให้แบบนี้เนี่ยก็เหมาะสมกับคุณมากเลยนะคะ
เจเจยินดีกับทุกคนด้วยนะ ต่อไปเนี้ยเจเจจะช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเจ เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันสอนให้เจรู้ว่าเราไม่สามารถรู้เลยว่า คนที่เราพบเจอในแต่ละวันเนี่ย จะผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็เป็นใครบ้างอะค่ะ
มันก็ดีแล้วค่ะ ที่คุณคิดได้ งั้นวันนี้ฉันจะเหมาร้านคุณเพื่อจะเลี้ยงคนยากไร้ดีไหมคะ
ดีจ้าดีจ้า
ขอเงินหน่อยจ้า
ฟุก ดูคนพิการคนนั้นสิ พิการขาทั้งสองข้างเลยอะ แล้วนี่ยังต้องออกมาขอทานอีกเหรอ ฉันว่าฉันเอาเงินไปให้เขาดีกว่า
เอยอย่าดีกว่าครับคุณโม ผมว่าคุณโมอย่าลงไปเลยนะครับ มันเป็นภาพที่ไม่น่าดู เดี๋ยวคุณโมจะหดหู่เอาเปล่าๆงั้นเดี๋ยวผมเอาเงินลงมาให้เองครับ เรียบร้อยครับคุณโม
ขอทานหน่อยจ้า ขอทานหน่อยจ้า
โห น่าสงสารจังเลยอะ
ขอเงินหน่อยจ้า
คุณป้าคะ ทำไมวันนี้ถึงมาไกลจังเลยล่ะคะ
มีคนใจบุญเข้ามาส่งป้านะจ๊ะหนู
น่าสงสารจังเลย คุณป้าคะ ว่าแต่คุณป้ามีญาติมีครอบครัวหรือว่ามีลูกบ้างไหมคะ
ป้าตัวคนเดียว แถมยังถูกรถชนจนขาพิการทั้งสองข้าง ก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างนี้ละจ้ะ
น่าเห็นใจจัง
เออคุณโมครับ อยู่นี่นี่เองอ่ะ ผมตามหาทั่วเลย
คือฉันเพิ่งไปคุยงานกับลูกค้ามานะจ๊ะ แล้วก็บังเอิญมาเห็นคุณป้าเขาพอดี
งั้นถ้าเสร็จธุระแล้วอ่ะ เรากลับกันดีกว่าครับ
เอ่อเดี๋ยวก่อน ฟุก ฉันว่าฉันอยากจะช่วยเหลือคุณป้าเขา ทำยังไงได้บ้าง
งั้นผมว่าเราเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือคุณป้าดีไหมครับ
จ้ะ ดีเลย
ป้า ป้าไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเข้ามาดูแลป้าเอง
จ้านะจ๊ะ ขอบใจมากๆเลย ขอบใจนะจ๊ะ
งั้นเราสองคนกลับกันดีกว่านะครับ
คุณโมครับ เงินที่เราเปิดรับบริจาคจากเพื่อนๆญาติๆของคุณโมที่ร่วมบริจาคเนี่ย ผมได้ทำการเอาไปดูแล แล้วก็จัดการหาที่อยู่ใหม่ให้คุณป้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้ะ เงินตั้งห้าแสนเนี่ยฉันหวังว่าคุณป้าเขาคงจะสะดวกสบายมากขึ้นนะจ๊ะ งั้นเอาเป็นว่าถ้าคุณป้าเขาขาดเหลืออะไรเนี่ยก็แจ้งฉันได้ตลอดเลยนะ
ได้เลยครับคุณโม คุณโมไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการให้คุณโมเอง
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะฟุกฉันนี่โชคดีจริงๆเลยอ่ะที่ได้ฟุกมาทำงานด้วย ยังไงก็ขอบใจอีกครั้งหนึ่งนะที่ฟุกช่วยฉันจากการที่ฉันถูกโจรปล้นในวันนั้นน่ะถ้าเกิดไม่ได้ฟุกเนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยดูสิผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยเวลาไวมากเลย
ผมเองก็ต้องขอบคุณคุณโมเหมือนกันนะครับ ที่รับผมเข้ามาทำงานเป็นคนขับรถให้คุณโมนะครับ
ดูสิมัวแต่ขอบคุณกันไปขอบคุณกันมาแบบนี้ฉันว่าวันนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะจ้ะ งั้นเอาเป็นว่าฉันฝากเธอดูแลคุณป้าเขาหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยงานฉันยุ่งมากเลยคงไม่มีเวลาไปดูแลคุณป้าเขาแน่
ไม่มีปัญหาครับคุณโม ยินดีเลยครับ
คุณโมครับ คือว่าตอนนี้คุณป้าป่วยหนัก คุณหมอบอกว่าต้องรับการผ่าตัดด่วนนะครับ
ชีวิตคนทั้งคน ไม่ว่าเท่าไหร่ฉันก็ยอมจ่าย ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
คุณหมอบอกว่า สองแสนบาทนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะรีบจัดการให้
ขอบคุณมากเลยครับคุณโม
นั่นมันป้าพิการนี่ ไหนว่ารักษาตัวอยู่ไงแล้วนี่อะไรอ่ะ ฮัลโหลฟุก ไหนฟุกบอกว่าคุณป้าเขาป่วยแล้วก็กำลังรักษาตัวไงแต่ว่าฉันเจอคุณป้าเขากำลังมาขอทานอยู่ข้างวัดเนี่ย
จริงเหรอครับคุณโม แต่ว่าผมเนี่ยเอาเงินที่ได้มาไปรักษาป้าเขาแล้วนะครับ หรือว่า ป้าเขาหายแล้ว แต่น่าจะอยากกลับมาขอทานอีกหรือเปล่าครับ
งั้นเหรอ หายไปไหนแล้วอ่ะ
ขอเงินหน่อยจ้า
คุณป้าคะ ทำไมถึงยังออกมาขอทานแบบนี้ล่ะคะ เรื่องการเงินเนี่ยฉันให้คนขับรถของฉันจัดการให้แล้วนี่คะ ฉันทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าอยากจะให้คุณป้าอยู่อย่างสุขสบายนะคะ
ป้าอยากช่วยเหลือตัวเอง ทำแบบนั้นน่ะมันเหมือนไม่มีคุณค่าเลยค่ะ แล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะพวกคุณไม่ช่วยเหลือป้า ป้าจะเอาอะไรกินล่ะคะ
โถน่าสงสารจังเลยนะคะคุณป้า ว่าแต่เรื่องเงินบริจาคเนี่ยคุณป้าคงได้ไปหลายล้านแล้วนะคะ
ฮะ คุณพูดเรื่องอะไรคะเนี่ย
หยุดเล่นละครตบตาฉันสักทีเถอะค่ะคุณตำรวจคะจับตัวไปได้เลยค่ะ
คุณคือคนที่ทางการออกหมายจับ ในข้อหาหลอกลวงต้มตุ๋นปลอมตัวเป็นคนพิการ แถมยังหลอกให้คนบริจาคเงิน รับสารภาพมาซะดีๆ
ฉันเนี่ยสังหรณ์ใจมาสักพักหนึ่งละ ฉันก็เลยไปปรึกษาคุณตำรวจ สืบไปสืบมาเนี่ยจนได้รู้ว่าคุณป้านี่แหละค่ะคือมิจฉาชีพตัวจริง คุณตำรวจคะจับตัวมันเข้าตารางเลยค่ะ
ตำรวจ โรงพัก โรงพัก
สิบแปดมงกุฎจริงๆด้วยค่ะ
ผมขอร้องนะครับคุณตำรวจ อย่าจับแม่ของผมเลย คือว่าแม่ของผมอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะคนที่เป็นต้นคิดเนี่ยคือผมเอง ผมเป็นคนคิดเรื่องทั้งหมดเองครับอย่าจับแม่ผมเลยนะครับขอร้อง
ในที่สุดเนี่ยก็ยอมรับความจริงสักทีนะว่ามีแม่เป็นขอทานอะตอนแรกเนี่ยฉันคิดว่าคุณจะปล่อยให้แม่ของคุณเนี่ยเข้าคุกเข้าตารางคนเดียวซะอีก
คุณโมนี่คุณรู้
รู้สิ นั่นมัน ป้าพิการนี่ ไม่ได้พิการจริงๆหรอ ขับรถได้ด้วยอ่ะ
ฟุก แม่อยากเลิกแล้วอะไม่อยากเป็นคนพิการแล้วอะ
แม่จะรีบเลิกไปไหน อีกนิดนึงนะเราสองคนเนี่ยจะได้กินหรูอยู่สบายไง
แต่นี่เราก็ได้เงินมามากพอแล้วนะลูกแม่ไม่อยากเป็นคนพิการแล้วนอนลากขาจนขาเปื่อยแล้ว
งั้นเอางี้ขออีกนิดเดียวนิดเดียวแล้วแม่
เออฉันไปนอนลากขาต่อก็ได้
<laughs> เอานวดนวด
ที่แท้ เรื่องทุกอย่างก็เป็นแบบนี้นี่เอง ไอ้พวกมิจฉาชีพ ที่แกช่วยเหลือฉันในวันนั้นเนี่ยก็เป็นแผนของแกใช่ไหมยังหลอกให้ฉันเนี่ยเอาเงินบริจาคให้แม่ของแกอีกแกนี่มันเลวจริงๆเลยอะ
ผมขอโทษนะครับคุณโมให้โอกาสผมด้วยนะครับอย่าจับผมกับแม่เข้าคุกเข้าตารางเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะแม่ผมท่านก็แก่มากแล้วอ่ะ
ฉันคงช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะคงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมาย กรรมใดใครก่อ คนนั้นก็ต้องชดใช้จับตัวไปแล้วค่ะคุณตำรวจฉันเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คุณโมเออคุณโมครับอย่าทำแบบนี้เลยนะครับคุณโมให้โอกาสผมเถอะนะครับ